สีช่วงที่มันแก่ไปแล้วหมายถึงว่าเริ่มมีสีน้ำตาล เริ่มม่วงเข้มไปถึงน้ำตาลแล้วก็น้ำตาลเข้ม สีพวกนั้นครับจะให้เรื่องของรสชาติคุณภาพผลผลิตดีมาก
อืม
ถ้าเราแยกพ่นได้หมายถึงว่าเรามีเยอะเราแยกพ่นได้
อืม
ก็คือช่วงเจริญเติบโตใช้สีสวยพ่น
อืม
ถ้าช่วงที่ว่ามันกำลังบำรุงลูกที่ว่ากำลังสร้างเนื้อกำลังสร้างคุณภาพผลผลิตใช้ไอตัวที่มันเป็นสีเข้มๆรสชาติ โอ้สุดยอดมากแล้วก็เนื้อจะดี เรื่องเปลือกจะบางเม็ดจะลีบอะไรเงี้ยคือตัวนั้นน่ะผมเข้าใจว่าน่าจะมีเรื่องของโพแทสเซียม ผสมปนอยู่เยอะ แล้วอันนึงที่ใช้มาแล้ว พิสูจน์ได้เลยว่า ในเนี้ยครับในจุลินทรีย์ข้าวแสงอันนี้เอาตัวนี้ก่อนนะจุลินทรีย์ข้าวแสงตัวนี้จากใบทองหลางเนี่ยนะ แทนฮอร์โมนได้เลยทุกชนิด เราไม่ต้องซื้อประเภทฮอร์โมนหรือสาหร่ายใช้ละเนี่ยใช้เนี่ยแทนได้ทุกอย่างเลยออกซินจิบเบอรินไซโตไคนินฮอร์โมนเกี่ยวกับการเจริญเติบโตเนี่ยมันแทนได้หมดเลยข้อที่สองก็คือ มันจะ ฮอร์โมนใช่ไหมฮอร์โมนละอะมิโน เนี่ยคือส่วนหนึ่งตัวจุลินทรีย์ข้าวแสงโรโดแบคเตอร์แคปซูลาตัสเนี่ยซึ่งอาจารย์วิโรจน์คิดค้นมานะคือมันเป็นคนละสายพันธุ์กับจากไข่ อันนี้เลี้ยงจากใบไม้โต แล้วประสิทธิภาพดีมากแล้วมันจะเป็นกลุ่ม endophyte คือ ดึงสารอาหารที่มันหมักจากใบทองหลางเนี่ยที่เราหมักอยู่ทั้งธาตุอาหารทั้งสารอาหารทั้งสารกระตุ้นการเจริญเติบโตเพิ่มฮอร์โมนอะมิโนเนี่ยคือดึงเก็บไว้หมดเลยนะครับเสร็จแล้วตัวจุลินทรีย์ข้าวแสงเองก็มีคุณสมบัติในการสร้างอะมิโนตึงอะมิโนแล้วก็ตึงไนโตรเจนด้วยตัวเองอันนี้ตัวสังเคราะห์แสงนี่นะพิเศษตรงที่ว่า ไนโตรเจนในอากาศเนี่ย ตึงเข้ามาในตัวเองได้เลยสามารถตึงไนโตรเจนจากอากาศเข้ามาเก็บที่ตัวได้เองได้เลยเสร็จแล้วพอซึมเข้าสู่ใบ มันก็จะเข้าไปแตกตัวปลดปล่อยให้ต้นไม้กินเลยมันเลยว่าผมพ่นเนี่ยวิธีผ่านมาทุกรอบนะถ้าพ่นช่วงเย็นช่วงอากาศเย็นแดดไม่ร้อนพ่นตอนคืนนะพ่นเย็นเนี่ยเช้ามาเนี่ยแตกยอดอ่อนเลย ยอดอ่อนพุ่งเลยนะเพราะมันกินเลยไง ตัวเอนโดไฟเนี่ยผมบอกเลยมันแตกต่างจากนี้แตกต่างจากตัวที่เคมีข้อเด็ดๆคือคีเลต กับนาโนที่เราได้ยินกันไหม
อืม
มันแตกต่างโดยสิ้นเชิงพวกนั้นคือ เงี้ยพอเวลามันเข้าไปเนี่ยมันต้องรอแสงแดดอย่างเงี้ย รอไปรวมกันที่ใบเนี่ยสามารถสังเคราะห์แสงได้โดยคลอโรฟิลล์รวมโดยน้ำรวมโดยคาร์บอนไดออกไซด์รวมสร้างเป็นแป้งเป็นพลังงานส่งมาสร้างเป็นน้ำตาลสร้างเป็นพลังงานส่งมาให้ต้นไม้กินมันถึงจะเห็นผลนั้นเคมีให้เร็วที่สุดมันต้องใช้เวลา 3-5 วันอยู่ดีแต่นี่คือ เมื่อมันซึมเข้าไปนะซึมเข้าไปได้รวดเร็ว เหมือนคีเลตเหมือนนาโนหรืออาจจะเร็วกว่าเนี่ยเพราะอนุภาคมันเล็กไงจุลินทรีย์นะ แล้วมันปลดปล่อยเลยไง มันฆ่าตัวตายเลย คำว่าฆ่าตัวตายหมายถึงว่าให้ต้นไม้กินเลยต้นไม้เหลืองๆต้นไม้ที่ว่าโทรมๆต้นไม้ที่ว่าเหมือนสารตัวนี้กระตุ้นแบบคือเหมือนวิตามินพืชหรือเหมือนลดความเครียดให้พืชใช่ไหม กำลังโทรมๆกำลังป่วยๆอยู่โดนเข้าไปแบบ มันแตกตัวให้กินนะครับตัวเนี้ยในสังเคราะห์แสงการ B16 ตัวนี้ตัวสังเคราะห์แสงเนี่ยมันจะนอกจากแทนฮอร์โมนแทนฮิวมิกนะครับ แทนอะมิโนได้ทุกชนิดเนี่ย อันนี้แทนได้เลยเกษตรกรไม่ต้องซื้อใช้ละใช้เนี่ยคือแต่ใช้ให้มันบ่อยๆสม่ำเสมอหน่อยนะครับก็คือ5-7 วันพ่นไม่เกิน10 วันพ่นตามรอบปกติเลย ที่สำคัญคือเรื่องแมลงนี่เก่งมาก เรื่องแมลงนี่คือถ้าใช้บ่อยๆเนี่ยชำระนี่มากันแห่มากันทั้งหมู่บ้านใช้แล้วไรแดงไม่ลงที่ผ่านมาเนี่ย ไรแดงไม่เข้าเลยนะแม้แต่ติดสวนยางก็ไรแดงไม่เข้าเนี่ยพ่นนี่บ่อยๆมันมีสารคือพวกซัลเฟอร์หรือพวกเอสเตอร์ไล่แมลงแต่ผิดกันครับถ้าอยู่ในต้น อยู่ต้นทองหลางที่อยู่ทั้งต้นนะ มันเป็นสารดึงดูดแมลงเข้ามาหาจะมีสารที่เขาเรียกว่าอาป่าในของญี่ปุ่นเนี่ยคือมันมีพวกโอโซนหรือพวกอะไรที่ว่าบริสุทธิ์มากๆแมลงชอบมากจนไม่สนใจพืชข้างๆไงวิ่งเข้าหาแต่ทองหลางนั่นแมลงก็จะเข้าหาทุกทองหลางอย่างทั้งเพลี้ยไฟไรแดงทั้ง พวกหนอนพวกผีเสื้อพวกอะไร มีอยู่ในทองหลางครบแล้วในทองหลางเนี่ยพอมีพวกนี้ปั๊บ ตัวที่มาคือตัวอะไรตัวห้ามตัวเบียนเพราะผมรักษาสภาพแวดล้อมไงผมบอกแล้วหัวใจสำคัญการทำสวนแบบเนี้ยทำประเภทเนี้ยใช้ชีวพันธุ์ชีวภาพหรือเน้นไปทางอินทรีย์เนี่ยเราต้องสร้างระบบสมดุลในสวนสร้างระบบนิเวศในสวนให้ได้ก่อนงั้นพอทองหลางนี่มีเยอะ พวกแมลงมันเข้าอยู่เยอะนะตัวอะไรที่ไปปรากฏอยู่ตัวห้ามตัวเบียนไปเดินดูได้ทุกต้นครับเพียบเลย อันนี้คือคนที่ช่วยผมทำสวน ช่วยผมทำสวนด้วยผมไม่ต้องพึ่งการพ่นสารเคมีไม่ต้องพึ่งยาแมลงไม่ต้องพึ่งยาราเพราะว่าในตัวช่วยทำสวนอันนี้คือในเรื่องของสังเคราะห์แสงนะครับสังเคราะห์แสงจากใบทองหลางน้ำแดง เนี่ยจุลินทรีย์ B16 นะครับจุลินทรีย์ B16 ก็ตัวเนี้ยคือใช้เวลาหมัก แค่ ภายใน24 ชั่วโมงนะ24 ชั่วโมงเนี่ยถ้ามันมีกลิ่นหอมเนี่ยสามารถจะใช้ได้แล้วแต่ถ้ารอถึง48 ชั่วโมงจากน้ำใสๆมันจะกลายเป็นขุ่นเชื้อเจริญเต็มที่ ใช้48 ชั่วโมงขึ้นไปเนี่ยเชื้อมันจะมีปริมาณเยอะความข้นเชื้อเยอะและความแข็งแรงของเชื้อเนี่ยมันเต็มที่ประสิทธิภาพใช้มันจะดี แต่ว่ากลิ่นมันจะเปลี่ยนจากกลิ่นหอมๆอ่อนๆเหมือนดอกไม้เหมือน เป็นกลิ่นที่หอมและชื่นใจนะมันจะกลายเป็น กลิ่นที่เป็นเหมือนของหมักดอง ก็จนกระทั่ง เก็บไว้ได้ในที่ร่มครับเอาใบออกภายใน48 ชั่วโมงเสร็จแล้วก็กรอกใส่ขวดเก็บไว้หรือว่าไว้ถังนั่นก็ได้ ไม่ต้องเอาใบออกเอาใบออกแล้วไม่ต้องกรอกก็ได้แต่ว่า เรารอดูว่ามันตกตะกอนไหม ถ้าตกตะกอนเหมือนเป็นวุ้นก็คือจุลินทรีย์มันตายใช่ไหมแล้วก็มีกลิ่นเหม็นเน่าเน่าเลยนะเหม็นเน่าเลย
อืม
อันนี้คือ เน่าเหมือนแบคทีเรียตายเหมือนผักเน่าเหมือนอะไรเงี้ยคือกลิ่นแบคทีเรียที่ตายนะ เหมือนเน่าของผักของอะไรอันนี้คือเสียแล้วแต่เสียแล้วทั้งหมดทั้งสิ้นเนี่ยสารที่มันปลดปล่อยออกมานะมันก็สามารถใช้ได้ประโยชน์อะเอาไปราดลงดิน
อืม เป็นปุ๋ย
ราดลงดินห่างๆโคนเนี่ยมันก็กลายเป็นตัวบำรุงดินเป็นปุ๋ยเป็นตัวบำรุงดินไปอันนี้คือตัว B16 เนี่ย เน้นที่โรคพืชโรคพืชทุกชนิดนะครับที่ผม สัมผัสมาเนี่ยคือที่เป็นโรคพืชกับแบคทีเรียบางตัวที่เป็นโรคพืชเนี่ย มันเอาอยู่แคนเกอร์เนี่ยมันเอาอยู่คือเอาอยู่หมดเลยจุลินทรีย์กลุ่มเนี่ย endophyte มันเป็น endophyte แต่กลุ่มเนี่ยสำคัญโดยเฉพาะ B16 ที่คัดมาเนี่ย มันเป็นกลุ่มที่เลือกทำลาย เฉพาะ จุลินทรีย์ที่เป็นโรคพืช จุลินทรีย์ที่เป็นพิษที่ทำให้เกิดโรคเนี่ยมันจะทำลายแต่จุลินทรีย์ดีมันจะปล่อยหมดเลยแม้แต่เห็ดยังขึ้นเลย ถ้าเราใช้ตัวอื่นเนี่ยเห็ด ก็ตายนู่นก็ตายนี่ตายหมดเลยแต่ว่าอันนี้มันเลือกทำลายเฉพาะ ตัวที่เป็น โรคพืชตัวที่เป็นประโยชน์จะปล่อยไว้เนี่ย B16 เนี่ยมันมหัศจรรย์แบบนี้เลยแล้วตัว B16 เนี่ยครับผมจะบอกว่ามันคือ เหมือนใช้คู่กันแล้วมันต่อยอดมาเลยเพราะตัวเนี้ยเขียว เขียวเข้มเร็วคนไปพ่นลูกทุเรียนเนี่ยโหสุดยอดโคตร โคตรเขียวแล้วเหนียวโคตรเหนียวนะครับคุณสมบัติของ
แล้วมันมีคราบไหม
ฮะ
มีคราบติดตำหนองตำหนาม
ไม่มี ก็มันเป็นจุลินทรีย์จะมีเลยเนี่ยขวดนึงนะครับขวดนึงคู่แบบเนี้ย คู่แบบนี้นะอัตราใช้เลยครับคู่แบบเนี้ยใช้น้ำ200 ลิตรคือลิตรครึ่งน้ำ200 ลิตรเป็นสูตรที่ผมใช้มาแต่แรกแล้วมันก็ลงตัวดีนะ ถ้าพ่นทางใบนะอย่างนี้นะพ่นลงดินโอ้พ่นดินต้นโทรมๆต้นไม่แตกไม่หือไม่เออหลากไม่เดินอะไรเงี้ยคือแล้วทำให้ดินดีฆ่าเชื้อโรคในนี้ คู่เนี้ยน้ำ100 ลิตรลดลงครึ่งหนึ่งก็เพิ่มเป็น2 เท่า
อืม
ภายใน 3-5 วันนี่เห็นผลแน่นอนจากเหลืองๆเนี่ยคือเปลี่ยนแปลงแน่นอนพ่นต้นด้วยพ่นดินพ่นลงดินหมายถึงว่าพ่นต้นที่เป็นแผลพ่นแผลด้วยแล้วพ่นลงดินด้วยแต่ถ้าสมมติว่าอัตราเนี่ยอย่าพ่นใบถ้าพ่นใบพรุ่งนี้ใบก็ไหม้แล้ว
อืม คนทั่ว อืม
แมลงจุลินทรีย์ช่วงนี้แรงมากทั้งฮอร์โมนทั้งปุ๋ยทั้งอะไรที่มันสะสมอยู่ในตัวแรงมากงั้นพ่นลงดินเนี่ย1:100ครับ คือไม่คู่เนี้ยหนึ่งคู่เนี้ยคือ 1.5 ลิตรอย่างละ 1.5 ลิตรนะคู่เนี้ยต่อน้ำ100 ลิตร
ทีนี้ว่าในทางปฏิบัติเนี่ย
อันนี้ใน ก็เนี่ยถังร้อยถ้า ถัง200 ลิตรก็ใส่ไปอย่างละ2 ขวดดิ
อืม
มันก็จบละใช่ไหมมันเป็น2 เท่าทีนี้พอถึงอีกอันนึงคือ ทาแผล ทำแผลเนี่ยแผลที่ป่วยๆแผลที่เป็นน้ำเยิ้มนะแผลท็อปเซล่าหรือแผลอะไรก็แล้วแต่ พ่นแผลก็คือใช้เพียวๆอย่างละขวดอย่างละขวดหรืออย่างละ1 ต่อ 1 เวลาเรามีน้อยเราก็เอาผสมแค่อย่างละไม่กี่ช้อนใช่ไหมแล้วเราก็ไปทาไปพ่นหรือว่าถ้ามีเยอะก็อย่างละขวด
อืม
พ่นที่แผล ไม่เกิน3 วันนะครับ2 วันพ่น3 วันพ่น ไม่เกิน3 รอบก็หายหมดทุกนะ
อันนี้จำเป็นต้องขูดใช่ไหม แผลจำเป็นต้องขูด
คือต้องทำแผลเดี๋ยวพวกอยู่ข้างในไง
อืม
คือที่ทางที่ส่วนใหญ่แล้วทั้งเคมีทั้งอินทรีย์ที่ทำไม่หายคือไงหมก ข้างนอกมันแห้งทาเคมีเหมือนกันขี้เกียจไงก็แค่เฉาะเฉาะเฉาะแล้วก็ ทายาเคมีหรือพ่นเคมีใช่ไหมมันก็เหมือนกันแหละ คือตัวยาเนี่ยหรือตัวจุลินทรีย์เข้าไปถึงข้างในแล้วถามจะรักษาได้ไหมถ้าเราทำแผลได้เนี่ยดีเลยนะ
อืม
ถ้าเกิดว่าเป็นแผลเล็กๆอะไรเงี้ยเราก็เอาไฟหัวแก๊สหัวแก๊สไอหัวแก๊สกระป๋องอะที่เป็นหัวย่างเนื้อย่างสเต็กอะไรเงี้ยแล้วก็โอ้โหเผานะแล้วก็เผาแล้วเชื้อโรคมันก็ตายฆ่าเชื้อโรคเสร็จเอานี้ทับไป ไม่กี่วันนะ